สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินนะคะ ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์ทองห่อ รักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอรูปแบบการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนที่ต่อเนื่องจากคลิปก่อนนะคะ นั่นก็คือการสนับสนุนการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทในชุมชนนั่นเองนะคะ โดยเราจะมีภารกิจ สำคัญที่จะให้ความรู้เผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย ในด้านทั้งกฎหมายเกี่ยวข้องกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและเทคนิคต่างๆที่เป็นประโยชน์ รวมถึงศิลปะในการไกล่เกลี่ยให้กับผู้นำชุมชน เช่นผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันน่ะนะคะ โดยทางสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญในการเสริมสร้างทักษะการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทให้แก่ผู้นำชุมชน โดยให้นำความรู้และทักษะที่ได้เนี่ยไปปรับใช้เมื่อเกิดข้อพิพาทในชุมชนเกิดขึ้นนั่นเอง โดยในแต่ละปีเนี่ยสำนักงานอัยการสูงสุดได้มอบแผนปฏิบัติงานให้กับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะ โดยจะต้องดำเนินการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการประนอมข้อพิพาทให้แก่ผู้นำชุมชนเนี่ยให้เป็นไปตามเป้าหมายคือปีหนึ่งน่ะสำหรับจังหวัดขอนแก่นอย่างเดียวนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่บ้านจำนวน สองร้อยหกสิบ คนนะคะ โดยล่าสุดเนี่ยทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดขอนแก่นได้จัดอบรมผู้นำชุมชนได้แก่ผู้ใหญ่บ้านกำนันให้ทราบความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทขึ้นที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น โดยมีผู้นำชุมชนเข้าร่วมในการอบรมครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากท่านนายอำเภอกระนวน ได้เดินทางมาร่วมพิธีเปิดและพิธีปิด รวมทั้งมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมด้วยนะคะ ท้ายที่สุดนี้ดิฉัน ก็ขอเชิญชวนให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่ประสบปัญหา ข้อพิพาทแต่หาทางออกยังไม่ได้ ให้ท่านใช้ช่องทางการระงับข้อพิพาทโดยการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทกับทางผู้นำชุมชนของท่าน ซึ่งเป็นบุคคลในชุมชนของท่านเองนะคะ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย และระยะเวลาในการเดินทางมาที่ตัวจังหวัด และทางผู้นำชุมชนของท่านก็จะได้รับประโยชน์ด้วย คือเกิดการเรียนรู้และทักษะในการพัฒนาศิลปะในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมากขึ้นนั่นเอง ค่ะสำหรับในวันนี้ดิฉันก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ